ดวงการเงินของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ในเดือนมีนาคมนี้การเงินของเราจะเป็นอย่างไร โชคลาภของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงการเสริมดวง จะเสริมดวงอย่างไรให้การเงินและโชคลาภของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะมาดูดวงนะก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดู และขอเป็นพลังใจ เปิดดวงชะตาให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทิน การเงินของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในเรื่องของอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มันบดบังนะ ในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันมีขึ้นและเกิดขึ้นแล้วก็ต้องค่อยๆดูค่อยเป็นค่อยไปในสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะต้องมีการจัดการหรือเราหลงลืมในเรื่องรายจ่ายบางอย่างที่มันทำให้เกิดเรื่องเกิดราวในปัจจุบันได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยเราดูปัจจุบันดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับไพ่คือว่ามันก็เกิดขึ้นในสิ่งที่มันอาจจะเจอรายจ่ายที่มันเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะอาจจะเป็นเรื่องของหนี้สินอาจจะเป็นเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่เราหลงลืมจ่ายไปแต่ว่ามันก็ยังพอที่จะประคับประคองไปได้ด้วยการที่เราต้องมีการจัดการต้องมีการดูแล้วก็ทบทวนรายจ่ายของตัวเราให้ดีในเรื่องรายจ่ายต่างๆมันจะได้หมดไปแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นนะให้มันลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมจะได้ไม่เป็นปัญหาของอนาคตของตัวเรานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการเป็นการตัดสินใจของตัวเราที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรนะเราตัดสินใจให้ดีๆในปัจจุบันก็แล้วกันในเรื่องการเลือกจ่ายแล้วก็ดูลำดับความสำคัญในเรื่องของรายจ่ายต่างๆให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในเรื่องรายจ่ายต่างๆมันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราเอ่อลองที่จะดูแล้วก็สร้างสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินของตัวเราให้มากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนั่นเป็นการที่เราอาจจะต้องมีการใช้ในเรื่องของสติปัญญานะเพื่อที่จะคอยจะแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันอาจจะบังเกิดขึ้นได้ด้วยการเตรียมตัวรับมือในเรื่องของการเงินต่างๆที่เอ้ยมันต้องดูแล้วต้องจัดการให้มันเรียบร้อยในเรื่องของการดูสิ่งต่างๆให้มัน เป็นระบบเป็นระเบียบนะในเรื่องของการที่เราจดบันทึกในเรื่องของรายจ่ายต่างๆในปัจจุบันให้ดีในเรื่องอนาคตมันจึงไม่ค่อยเกิดปัญหาหากเรามีการจัดการในปัจจุบันให้มันเรียบร้อยให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดก็แล้วกันนะครับดูซิว่าปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างเนาะในเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นว่าโอกาสต่างๆมันเริ่มมีเข้ามาเหมือนกันนะโอกาสเหล่านี้มันก็มาพร้อมกับความเผลอเรอนะเผลอเรอเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเคยเป็นมันอาจจะพอเงินมามันอาจจะมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยต้องระวังเหมือนกันเพราะต้องตั้งสติในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีไปดีก็แล้วกันเพราะว่าโอกาสต่างๆที่มันเข้ามามันก็ไม่ได้เข้ามาแบบตลอดไปนะทุกอย่างมันก็ต้องมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นเนี่ยเราจงกบคิดคิดดีๆในเรื่องของจะจ่ายจะใช้จะทำอะไรในปัจจุบันให้มันรอบคอบเข้าไว้ก็จะดีมาก เพราะว่าการที่เรามีความรอบคอบในเรื่องของรายจ่ายที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยในเรื่องของการกระทำก็ดีในเรื่องของการที่จะใช้จ่ายอะไรบางอย่างก็ดีมันจะทำให้เราเห็นถึงความเป็นจริงแล้วก็ไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบในอดีตให้มันเกิดขึ้นอีกและทำในปัจจุบันให้มันเรียบร้อยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นความกังวลนะมันอาจจะเป็นความกลัวกลัวที่จะไม่มีเงินแต่พอมีแล้วปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกทุกข์รู้สึกกลัวไปอีกนะก็มันเป็นการที่เราต้องค่อนข้างที่ต้องปรับใจตัวเองให้ดีก็แล้วกันไอ้ความกลัวต่างๆก็ดูซิว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเราทำอย่างไรถึงจะไม่เกิดความกลัวนั่นคือในเรื่องของการที่เราจัดการการเงินให้มันคงตัวคงที่นะให้มีรายรับรายจ่ายที่มันมั่นคงในทิศทางที่เราเอ้ยไม่ต้องจำเป็นต้องมีล้นฟ้านะก็มีให้เราสามารถมีกินมีใช้ได้ตลอดตลอดนะก็หาช่องทางโอกาสต่างๆซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นได้แล้วก็เราก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขในเรื่องต่างๆให้ไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองแล้วก็หาความสุขในเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นอย่างไรมากกว่านะครับ ในเรื่องของการเงินมันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขนะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็จัดการได้นะครับอ่ะมาดูซิว่าโชคลาภมีไหมเรื่องของโชคลาภมีไพ่คิดว่าโชคลาภมีแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องมีการสร้างบุญเสริมไปด้วยนะสร้างบารมีเสริมไปด้วยเพื่อที่จะให้มีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นนะครับไพ่คิดว่าเป็นการขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนรับฟังนะเราก็ทำให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องโชคลาภมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมีจิตมีใจที่บริสุทธิ์ด้วยส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะไม่ถึงขั้นที่ต้องปรงแบบพระอรหันต์อะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นเหมือนแบบไม่โลภจนเกินไปอย่างเช่นคนจะเล่นหวยเล่นตัวเลขเนี่ยโอ้โหฉันทุ่มเงินเป็นพันต่อเดือนเลยนะเป็นหมื่นเป็นแสนต่อเดือนเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูเกินความจริงจนเกินไปนะครับเราก็เอาพอหอมพอหอมแบบเล็กๆน้อยๆพอสิบบาทสองบาทสามบาทก็พอไม่ต้องไปเยอะแยะมากมายนะเราเอาพอแบบสนุกสนานนะเอาแบบเล็กๆน้อยๆพอที่เราไม่ลำบากก็แล้วกันนะเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญสำคัญที่ถ้าเล่นไปแล้วแล้วเกิดความลำบากทางใจลำบากเงินของตัวเรามันก็เป็นความโลภละโมบโลภมากของตัวเราและก็ทำให้มันเสียเงินเสียทองด้วยอารมณ์ของตัวเราจนเกินไปนะครับในเรื่องโชคลาภถามว่ามีไหมมีแต่ก็หากโลภเกินไปมันก็สูญเสียไปได้ด้วยเช่นกันมันเหมือนเป็นแบบกิเลสของตัวเราที่มันยั่วยุดึงดูดให้เราทำสิ่งที่มันผิดพลาดทำสิ่งที่มันเกิดผลกระทบร้ายๆกับตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับเรื่องโชคลาภในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากนักแต่ก็ถ้าอยากมีก็ต้องเสริมดวงนิดนึงนะเพื่อเสริมให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นนะครับดูซิว่าเราจะเสริมดวงอย่างไรให้เงินทองดีขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญานาคที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเพียงแค่เราทำคุณงามความดีในปัจจุบันก็เพียงพอในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยปกปักรักษาและคุ้มครองตัวเรานะให้เราเกิดความสำเร็จในเรื่องของการเงินมากขึ้นและคอยหนุนนำนะให้เรา ขจัดปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆนาไปได้เพียงแค่เรา อยู่ในศีลในธรรมนะแล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆเพื่อจะให้มีจิตใจที่ผ่องใสมีจิตใจที่ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการกระทำก็ดีในเรื่องของจิตใจของตัวเราก็ดีทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะรักษาใจเราจะสร้างความมงคลในจิตใจของตัวเราให้มันเกิดขึ้นอย่างไรมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจเราจะมีแรงใจมีพลังใจมีแรงดึงดูดที่ดีอย่างไรมากกว่านะครับหากแนะนำในเรื่องของการบูชาก็พญานาคนี่แหละก็จะช่วยปกปักรักษาแล้วให้มีเงินมีทรัพย์มีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นในห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเรานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการคุ้มครองแล้วก็คอยช่วยเหลือปกปักรักษาและให้เราเนี่ยแนะนำนะให้เราไปในเรื่องของอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราจะได้ไม่มีอะไรที่มาบดมาบังหรือมาขัดมาขวางในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเงินทองของตัวเราดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังนะในเรื่องของการที่เราต้องเจอในเรื่องต่างๆปัญหาต่างๆซึ่งจะแก้ไขโดยการที่เราเสริมสร้างในเรื่องของพลังใจพลังบุญเพื่อจะส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเรารวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาของตัวเราด้วยนะให้ท่านช่วยเหลือปกปักรักษาของตัวเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคอยปกปักรักษาดูแลเราอยู่แล้วอยู่ที่ว่าใจตัวเราจะมีความศรัทธาใจตัวเราเนี่ยจะมีความระลึกนึกถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเรามากน้อยแค่ไหนนะครับในเรื่องของเทพเทวาที่ท่านคอยปกปักรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีการเข้าหามีการสวดมนต์มีการนั่งสมาธิเป็นคนดีมีศีลมีธรรมมากน้อยแค่ไหนด้วยจะควบคู่กันไปนะควบคู่กันไปด้วยการกระทำของตัวเราไม่จำเป็นว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบคนดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุงไม่ต้องตบเลยนะพูดปลดไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่แบบเคร่งเครียดขนาดนั้นแต่ก็เพียงแค่ว่าเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่ให้ ใครลำบากไม่ให้ใครเป็นทุกข์หรือไม่สร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นฐานสำคัญนะคิดดีทำดีพูดดีเป็นจุดสำคัญในปัจจุบันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราสร้างพลังใจต่อตัวเราในเรื่องของการกระทำก็ดีในเรื่องของการจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลังใจแล้วก็อยู่ในศีลธรรมทุกอย่างก็จะบังเกิดผลสำเร็จในทางที่ดีในปัจจุบันนั่นเองนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือการเงินก็ สามารถสร้างดีๆได้นะทำให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยการวางแผนการจัดการในเรื่องของการของตัวเราในปัจจุบันนั่นเอง เลข Lucky Number หรือเลขมงคลของชาวราศีธนูดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับปรับให้ขึ้นเป็นเลขหนึ่งเลขสองนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลขห้าเลขห้านะครับเลขหนึ่งเลขสองเลขห้าเนี่ยถือว่าเป็นเลข Lucky Number ของเราในช่วงนี้เป็นการเสริมพลังงานเรื่องของโอกาสต่างๆดึงดูดพลังงานโอกาสดึงดูดพลังงานของเงินโชคลาภต่างๆนานาเนี่ยให้มีเข้าหาเรามากขึ้นรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์ที่จะมาช่วยเหลือปกปักรักษาเราให้เราเกิดความสำเร็จดลจิตดลใจ ชักนำพาไปสิ่งที่ดีๆได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับให้เรานำเลขเหล่านี้เอาไว้ไม่ว่าจะทำไวเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ใกล้ๆตัวของเรานะไว้ในกระเป๋าสตางค์ไว้หลังโทรศัพท์ได้ทุกที่นะครับเป็นการเสริมดวงให้กับเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเป็นกำลังใจให้นะครับ